ทีนี้อีกด้านหนึ่งนะฮะก็มาจากทาง BBC เช่นเดียวกันนะฮะแต่เป็น BBC เมียนมาคุณผู้ชมคราวนี้รายงานข่าวเกี่ยวกับคุณทักษิณชินวัตร
ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าหลังจากคุณทักษิณเนี่ยนะครับได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนซึ่งก็คืออันวาอิบราฮิม
ค่ะ
แล้วก็เดินทางไปมาเลเซียนี่เพิ่งกลับมาไม่กี่วัน
ไปมาเลเซียเพิ่งจะกลับมา
แล้วคุณทักษิณก็ยอมรับว่าก็พูดคุยกันหลายเรื่องหนึ่งในนั้นก็คือแก้ปัญหาเมียนมา
อืม
ถูกไหมฮะเพราะบอกว่าทางมาเลเซียในฐานะเจ้าภาพเขาก็ไม่สบายใจ
ค่ะ
ที่ประเทศในอาเซียนเนี่ยนะครับมีปัญหาแบบนี้แล้วทำให้มันฉุดรั้งประเทศอื่นๆในประเทศสมาชิกด้วยคุณทักษิณเนี่ยก็จะร่วมแก้ปัญหาแต่ปรากฏว่าล่าสุดมีเพิ่มเติมเพราะ
อืม
BBC รายงานข่าวว่าคุณทักษิณจ่อเยือนเมียนมาเพื่อพบปะหารือโดยตรงกับผู้นำสูงสุดของรัฐบาลทหารเมียนมามินอ่องหล่ายเร็วๆนี้เลยนะครับโดยเว็บไซต์ของ BBC เมียนมารายงานพาดหัวนะครับบอกว่าทักษิณจ่อเยือนเมียนมา เลยแล้วก็ใช้ภาพประกอบเป็นรูปของ คุณทักษิณเนี่ยขวาล่างเห็นไหมฮะนี่
ค่ะ
คู่กับนายกของเราด้วยฮะคุณแพทองธาร
คุณพ่อกับคุณลูกค่ะ
พ่อลูกนะครับใช้ภาพคู่ลงแบบนี้เลยนะครับโดยรายงานข่าวเนี่ยลงเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ก็คือเมื่อวานนี้นะฮะอ้างอิงแหล่งข่าวทางการทูตฮะโดยระบุข้อความว่าการเยือนเมียนมาของอดีตนายกทักษิณน่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ โดยข่าวนี้นะครับมีขึ้นหลังจากที่มาเลเซียส่งนายโอทมันฮาซิมซึ่งเป็นทูตพิเศษด้านวิกฤตเมียนมาของอาเซียนเดินทางไปเยือนกรุงเนปิดอร์เพื่อเรียกร้องให้เมียนมาปฏิบัติตามฉันทามติ 5 ประการที่อาเซียนและเมียนมาตกลงกันไว้เมื่อ 4 ปีก่อนโดยฉันทามติดังกล่าวรวมถึงการยุติความรุนแรงโดยทันทีด้วยซึ่งทาง BBC เขารายงานนะครับว่านายทักษิณซึ่งเคลื่อนไหวผลักดันเรื่องเมียนมามาอย่างเงียบๆนับตั้งแต่เดินทางกลับประเทศไทยได้ทำเรื่องขออนุญาตเข้าพบกับพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมา ซึ่งหากการพูดคุยเป็นไปด้วยดีและคำร้องขอได้รับการตอบรับก็คาดว่าการเยือนน่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับซึ่งทาง BBC เขาก็ระบุด้วยว่ามาเลเซียซึ่งล่าสุดรับตำแหน่งประธานหมุนเวียนอาเซียนปีนี้ได้ตั้งคณะที่ปรึกษาอย่างไม่เป็นทางการของประธานอาเซียนขึ้นมาซึ่งนายทักษิณก็อยู่ในทีมที่ปรึกษานี้ด้วยและเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียครับได้พบหารือกับนายทักษิณที่ประเทศมาเลเซียซึ่งประเด็นเรื่องวิกฤตเมียนมาก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่ทั้งสองคนพูดคุยกันด้วยโดยทั้งนี้ครับ BBC ระบุด้วยว่านายทักษิณเป็นนักธุรกิจที่ผันตัวมาเล่นการเมืองมีสายสัมพันธ์กับอดีตผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาอยู่หลายคนและเขาก็ยังเป็นเพื่อนสนิท กับพลเอกคินหยุ่นอดีตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าหน่วยข่าวกรองของเมียนมาและเตซาซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวเมียนมาด้วย นอกจากนี้ครับก็ยังบอกว่านายทักษิณวัย 75 ปียังเป็นเพื่อนสนิทกับสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกของกัมพูชาอีกด้วย ขณะเดียวกันครับนอกเหนือจาก BBC เมียนมานะฮะสื่อของทางการจีนครับคุณผู้ชมก็มีการรายงานข่าวเช่นเดียวกันนะครับว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรลูกสาวของนายทักษิณได้มีการพูดคุยเรื่องเมียนมาระหว่างเข้าพบประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนที่กรุงปักกิ่งซึ่งผู้นำจีนได้มีการกล่าวชื่นชมรัฐบาลไทยกับมาตรการการรับมือปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามแนวชายแดนไทยเมียนมาด้วยอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวของสำนักข่าวต่างประเทศ นะฮะ